มงกุฎของราชาน้ำแข็งลิชคิงมาแล้วจ้า ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับ Iced Crown กันนะครับ หรือมงกุฎของราชาน้ำแข็งลิชคิงนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นมงกุฎทรงสูงนะครับทุกคน และเมื่อสวมใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ราชาลิชคิงใส่แล้วเป็นแบบนี้นี่เองนะ และ map ที่ทำการแจก UGC ชิ้นนี้นะครับ จะมีชื่อว่า Anime Energy Clash Simulator นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็น map ที่ทำการแจก UGC ที่สวยแทบทุกอันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกที่คำว่า Free Limited UGC ได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นรูปมงกุฎน้ำแข็ง Iced Crown นะครับ และไอเทมชิ้นนี้จะแจกทั้งหมด 3,000 ชิ้นด้วยกันครับ โดยเราจะต้องเคลียร์ภารกิจทั้งหมด 4 เงื่อนไขนะครับ ในเงื่อนไขแรกเนี่ยเราจะต้องทำการสวิงดาบจำนวน 15,000 ครั้งครับ หรือก็คือการฝึกพลัง power นั่นเอง และเงื่อนไขที่ 2 ครับ เราจะต้องเอาชนะบอสจำนวน 2,000 ครั้งด้วยกัน เงื่อนไขที่ 3 เนี่ย เราจะต้องเปิดไข่จำนวน 2,000 ฟองนะครับ และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เราจะต้องเอาชนะนารูโตะในโลกที่ 2 ให้ได้นะครับสำหรับการฝึกพลังดาบนะครับ เพื่อนๆต้องมากดที่คำว่า Auto Train และเลือกที่รูปดาบ Power ได้เลยครับ นี่ครับ ตัวละครของเราก็จะสวิงดาบไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการต่อสู้กับบอสนะครับจำนวน 2,000 ครั้ง เพื่อนๆต้องเลือกคู่ต่อสู้เนี่ยที่มีคำว่าบอสด้านบนหัวนั่นเองครับ ระบบถึงจะทำการนับจำนวนบอสนะครับทุกคนสำหรับการเปิดไข่รูปดาวนั้นเพื่อนๆจะต้องใช้ถ้วยรางวัลจากการชนะฮีโร่เนี่ยนำมาเปิดไข่ตรงบริเวณนี้นะครับเราก็เปิดไข่ไปยาวๆเลยครับจนกว่าจะครบ 2,000 ฟองด้วยกัน ดูครับว่าได้ตัวอะไรโหคาคาชิ และการต่อสู้กับนารูโตะนะครับจะเป็นบอสประจำโลกที่ 2 โดยนารูโตะในร่างนี้นะครับจะมีพลังความแข็งแกร่งทั้งหมด 37B เมื่อเพื่อนๆมีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้วก็ไปซัดกับเจ้านารูโตะได้เลยครับ เอามงกุฎมา นี่ปล่อยพลัง เมื่อเคลียร์ทุกภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวรับมงกุฎน้ำแข็งอันนี้ได้เลยครับสำหรับผมก็ยังทำไม่ครบเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย